สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า สื่อลาวเดือดด่าไทยเหยียดเงินกีบ แต่สุดท้ายเจอคนลาวสวนกลับไม่เห็นด้วย ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ เรื่องนี้กำลังเป็นกระแสดราม่าอย่างดุเดือดในสังคมออนไลน์ประเทศลาว ทางด้านของสื่อใหญ่จากประเทศไทย ได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับร้านอาหารในจังหวัดนครราชสีมา ที่มีการใช้กลยุทธ์ดึงดูดลูกค้า ด้วยการติดชื่อเมนูอาหารเป็นภาษาลาว และมีการใช้เงินกีบในการคิดค่าอาหาร เนื่องจากว่าเงินกีบลาวกำลังอ่อนค่าให้กับเงินบาทของไทย และถ้าคิดค่าอาหารจากเงินบาทไทย เป็นเงินกีบลาวก็จะทำให้ราคาอาหารเพิ่มขึ้นจากหลักร้อยเป็นหลักแสน ปรากฏว่าจากการใช้เงินกีบลาวในการคิดราคาค่าอาหารก็สามารถดึงดูดลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารอย่างล้นหลาม และได้กลายเป็นกระแสดังในโลกออนไลน์ของประเทศไทย หลังจากที่ข่าวดังกล่าวนั้นได้มีการรายงานออกมา ก็ได้ทำให้คนลาวจำนวนมากถึงกับจุกที่เงินกีบลาวอ่อนค่าหนักจนกลายเป็นเพียงเรื่องตลก พร้อมนั้นล่าสุดก็ได้มีสื่อสำนักข่าวใหญ่ในประเทศลาวได้มีการออกมาตอบโต้กับร้านอาหารดังกล่าวในประเทศไทยว่าเป็นการเหยียดเงินกีบลาวและต้องการให้คนลาวแบนร้านอาหารดังกล่าว โดยได้โพสต์ว่าร้านอาหารที่ประเทศไทยสร้างกระแสรับการชำระเป็นเงินกีบแล้วที่แท้น่ะทำเพื่อความบันเทิงบูลลี่เหยียดเงินกีบลาวและพร้อมนั้นต้องการให้คนไทยมาขอโทษเงินกีบลาวที่ถึงแม้ว่าเงินกีบจะเฟ้อก็ไม่ควรเอามาบูลลี่กันแบบนี้ เมื่อหลังจากที่สื่อลาวนั้นได้นำเสนอข่าวดังกล่าวออกไปก็ได้กลายเป็นกระแสดราม่าทันทีในสังคมออนไลน์มีคนลาวจำนวนมากแห่กันมาคอมเมนต์แต่สุดท้ายปรากฏว่าคนลาวส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยและสวนกระแสสวนกลับการรายงานข่าวของสื่อลาวว่าไม่ควรไปโทษคนไทยที่ใช้เงินกีบลาวเพราะมันเป็นเพียงกลยุทธ์การค้าขายทำไมถึงไม่ไปโทษคนลาวที่ใช้เงินบาทไทยนั้นทั่วประเทศลาวไม่ว่าจะการซื้อจะการขายก็คิดเป็นเงินบาทหมด จนไปถึงราคาที่ดินในสปป.ลาวก็ยังคิดเป็นเงินบาท ที่เงินกีบอ่อนค่าก็ล้วนแล้วเพราะฝีมือของคนลาวเองที่ไม่นิยมใช้เงินกีบลาวแต่หันไปใช้เงินบาทไทยกันหมดจนทำให้เงินกีบลาวนั้นอ่อนค่าแทบไม่มีความหมายในปัจจุบันคนลาวนั้นต่างได้พูดกันว่าสภาพเงินกีบขนาดนี้แล้วยังไปด่าเขาอีกควรจะดูความเป็นจริงและยอมรับด้วยคนไทยเขาไม่ได้บูลลี่เขาเพียงสื่อให้เห็นว่าเงินกีบเฟ้อขนาดไหนดีแล้วที่เขาออกมาทำแนวนี้ควรจะเปิดใจให้กว้างรับฟังด้วย อย่าอยู่แต่มุมของตัวเองถ้าคิดว่าเขาบูลลี่ให้ลองไม่ต้องใช้เงินบาท หันมาใช้เงินกีบตัวเองน่ะคำถามคือมันทำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้น่ะอย่าไปว่าเขาบูลลี่ในสิ่งที่เขาพูดความจริงที่สุด โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าจีนทำได้เวียดนามทำได้เขมรทำได้พม่าทำได้ ทั่วโลกทำได้ไทยทำไม่ได้คนไทยน่ะตื่นกันได้แล้วครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแหมเรื่องแบบนี้น่ะอยากให้ไทยน่ะขอโทษขอโทษทำไมน่ะไม่ได้ทำผิดแล้วที่ผ่านมาลาวด่าทั้งผู้หญิงผู้ชายออกมาด่าไทยไม่มีคนไหนน่ะออกมาขอโทษถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าเป็นคนชาติอื่นน่ะเอาภาษาไทยหรือคิดราคาเป็นเงินบาทที่ต่างประเทศน่ะกูจะยินดีมากการตลาดเยี่ยมถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เพิ่งเคยเห็นคลิปนี้ที่พูดดีมีความคิดรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดถ้าคนลาวรู้จักคิดแบบนี้เจริญตั้งนานแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนลาวเป็นอะไรตัวเองคิดเองเออเองคนไทยทำอะไรก็หาว่าดูถูกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้บูลลี่นะคะมันเป็นการตลาดให้ลูกค้าน่ะได้รู้สึกเหมือนไปกินที่ลาวเพราะร้านนั้นน่ะคือร้านส้มตำเมนูเด่นคือตำหลวงพระบาง จริงอยู่ในด้านความรู้สึกน่ะเรื่องของสกุลเงิน พอฟังว่าหลักแสนมันเลยทำให้รู้สึกแบบมื้อนี้ฉันรวยแต่มันก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เหรอต่อให้ไม่มีเรื่องของเงินเฟ้อค่าเงินไทยลาวน่ะมันก็ต่างกันอยู่แล้วซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าเงินกีบปั่นป่วนหนักดิ่งลงเหวรายวันหวั่นเข้าสู่สภาวะฟองสบู่แตก ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ เรื่องนี้กำลังเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมออนไลน์ของประเทศลาวในตอนนี้เกี่ยวกับอัตราการแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบกับเงินตราต่างประเทศที่พูดได้ว่ามีการผันผวนปั่นป่วนยุ่งเหยิงไปหมดแล้วเนื่องจากว่าเรทอัตราแลกเปลี่ยนที่คนลาวใช้ในปัจจุบัน ไม่ใช่เรทอัตราแลกเปลี่ยนที่ธนาคารกำหนด แต่กลับเป็นการใช้เรทนอกเรทเถื่อน เรทที่คนลาวปั่นกันเอง โดยไม่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน โดยทว่าเรทนอกดังกล่าวนี้เองที่มีอิทธิพลต่อคนลาวมากที่สุด ราคาสินค้าต่างๆตามท้องตลาดในประเทศลาวก็ล้วนแล้วแต่ปรับตัวตามเรทนอก การทำธุรกิจของพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวก็ล้วนแล้วแต่คิดไหลตามอัตราแลกเปลี่ยนเรทนอกในการทำธุรกิจ เนื่องจากว่าเป็นเรทที่มีราคาสูงกว่าเรทอัตราแลกเปลี่ยนในธนาคารประเทศลาว แต่เมื่ออิงตามการรายงานล่าสุด ต่อกับการอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบ เงินตราต่างประเทศ ในธนาคารของประเทศลาว ล่าสุดจากธนาคารใหญ่สองธนาคารของประเทศลาว มีการอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ปรากฏว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราของสองธนาคารดังกล่าว กลับมีการกำหนดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยทางด้านของธนาคารการค้าต่างประเทศลาวนั้น ได้มีการอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบกับเงินบาท อัตราการขาย ห้าร้อยแปดสิบสี่ กีบต่อหนึ่งบาทไทย ทางด้านของธนาคารพงสวรรค์ได้มีการอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบกับเงินบาท อัตราการขาย หกร้อยสิบสอง กีบต่อหนึ่งบาท ซึ่งอิงตามอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างสองธนาคารดังกล่าวจากประเทศลาว ที่มีการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบกับเงินบาท แตกต่างกันพอสมควรขณะที่มีการอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนเรทนอกที่ถือว่ามีอิทธิพลต่อกับคนลาวมากที่สุด อิงตามกับการรายงานของพ่อค้าแม่ค้าชาวลาว ที่มีการใช้เรทนอกเป็นปกติ อัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบกับเงินบาทอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ กีบต่อหนึ่งบาทไทย ซึ่งต่อกับการกำหนดอัตราการแลกเปลี่ยนในประเทศลาวที่มีหลายแหล่งการกำหนดที่แตกต่างกัน ทำให้คนลาวนั่นสงสัยว่า ทำไมประเทศลาวไม่มีการกำหนดอัตราการแลกเปลี่ยนอย่างเป็นกลาง อัตราเรทนอกมีการผันผวนตัวอย่างก้าวกระโดด และไปไกลแบบที่ว่าธนาคารในประเทศลาวก็ตามไม่ทัน แต่กลับปรากฏว่ามีอิทธิพลต่อคนลาวที่สุด ราคาสินค้าแต่ละอย่างนั้นก็ขึ้นกับอัตราแลกเปลี่ยนเรทนอก สงสัยว่าเรทนอกใครเป็นคนกำหนด หรือว่ามีคนลาวเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นคนกำหนดให้เงินกีบลาวนั้นปั่นป่วนในแต่ละวัน ขณะที่ทางด้านของนักวิชาการจาก ประเทศไทยเดินทางมาสปป.ลาวสุดท้ายถึงกับอึ้ง สภาพเศรษฐกิจอันตกต่ำของสปป.ลาว ได้ออกมาอธิบายและวิเคราะห์สภาพการทางด้านของเศรษฐกิจของสปป.ลาว อยู่ในสภาวะที่เศรษฐกิจแบบฟองสบู่แตก ล้มละลายไม่เกินจริง เพราะเคยไปลาวมา สี่ถึงห้า ครั้ง แต่ครั้งนี้ดูแย่ที่สุดเท่าที่สัมผัสมา โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้น่ะชาวลาวจะฉลองด้วยน้ำตาอย่างแน่นอนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าใครบอกฟองสบู่แตกลาวล้มละลายแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยิ่งกีดกันเงินตราต่างประเทศยิ่งทำให้คนลาวนั้นโหยหาและหายากจึงทำให้ค่าเงินกีบดิ่งเหวเพราะไม่มีใครต้องการ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ารัฐลาวจำกัดการเข้าถึงเงินตราต่างประเทศทำให้ประชาชนต้องไปแลกเปลี่ยนจากตลาดมืดดังนั้นไม่แปลกที่ประชาชนจะต้องติดราคาอ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยนตลาดมืดเพราะเป็นตลาดเดียวที่ประชาชนเข้าถึงได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแตกนานแล้วแต่คนลาวน่ะไม่ค่อยรู้เรื่องของเศรษฐกิจเลยดูเงียบๆอีกอย่างน่ะคนลาวเป็นคนเงียบๆไม่สู้คนเลยไม่แตกแบบศรีลังกาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเรื่องของเรื่องน่ะลาวล้มละลายตั้งนานแล้วแต่รัฐบาลลาวไม่บอกให้ชาวลาวได้รู้กันก็แค่นั้น ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ